สวัสดีอ่ะเบนไม่เจอกันนานนะลูก เออ เป็นไงบ้างเพจเปิดรู้สึกว่ายอดวิวดี
ดีฮะวิววิวดีมากเลยพี่เชอร์วันสบายดีไหมครับวันนี้
เออ พี่อะสบายดีแต่ว่าก็แบบปวดหัวนิดนึงเพราะว่าทูเคิลย้ายทีมใช่ป่ะพี่ก็แบบเครียดโคตรเครียดเลยอะเบนคือแล้วแบบอีพอตเตอร์แม่งก็ยังไม่ไปอะเบนเข้าใจป่ะมึง
อ๋อ
กูแล้วแบบโอ้เครียดอะวิเคราะห์ว่าไงดี
อืม อืม ใหญ่มาก
ทีมเหรอ อะไรใหญ่วะ
นม เป็นไงบ้างทูเคิลทูเคิลไปคุมด้วยรู้สึกเสียใจมากอะไรยังไง
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป เหมือนคนอกหักว่ะ
สุดยอดเลยนะพี่ตูนก็มาต๊อบปองศักดิ์ก็มามากันให้ครบเลยแล้วคิดว่ายังไงคิดว่าจะผลงานจะดีกับบาเยิร์นมีโอกาสถึงแชมป์ไหมแชมเปี้ยนลีก
เออ เออ เออเออ คือว่าคิดว่ายังเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเขาเพิ่งเอาโอเคตอนที่เขามาคุมเชลซีก็เหมือนรับเผือกร้อนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นยังมีเวลา อันนี้มันแบบว่าระยะใกล้แล้วอะเพราะว่าคุมเดี๋ยวคุมก็ต้องเจอฮะทำบาเยิร์นเจอกับแมนซิตี้
อ๋อแล้วเจอเชลซีด้วยอืม
กูต้องผ่านมาดริดก่อนไหมมึง
ก็แค่มาดริด
กู ลิเวอร์พูลยังผ่านไม่ได้เลย เออ
สบายสบาย
สุดยอดทีมยังผ่านไม่ได้เลยกูจะไปผ่านได้อะไร
อันนี้ทูเคิล
เออ
ทิ้งท้ายกับพอตเตอร์หน่อยรู้สึกยังไงกับพอตเตอร์บ้างครับ
ไปเถอะไป จงไปไปซะ ไปให้ไกลไกล
โอเคครับขอบคุณแม่เชอมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ไปคน อ่ะ